สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะพี่นะ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะพี่นะ อิสระพระทั่วทิศนะพี่ใน EP นี้นะพี่ EP ที่ 73 นะพี่นะ วันนี้มีมาให้ชม เยอะอยู่เนาะพี่เนาะวันนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นเลยนะพี่ที่ 100 บาทค่าจัดส่งนะพี่นะเหมาๆเลย 50 บาทนะ วันนี้ก็มีราคา 100 กับ 200 บาทนะพี่นะ ค่าจัดส่งเหมาๆเลย 50 ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะพี่นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับน้องนะครับพี่ เรามาชมกันองค์ที่ 1 เลยดีกว่าเนาะพี่เนาะนี่นะครับ องค์ที่ 1 นะพี่ เดี๋ยวน้องขยายภาพแป๊บหนึ่งเนาะ <coughs> องค์ที่ 1 นะครับพี่เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะพี่นะ กิ่งคลองตะเคียนนะพี่นะหมายเลข 1 นะพี่ ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปหมายเลข 2 รายการที่ 2 นะพี่นะนี่นะครับ เป็นกุมารนะพี่เนาะ รายการที่ 2 เป็นกุมาร <coughs> ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ 3 รายการที่ 3 นะพี่นะนี่นะครับ รายการที่ 3 เป็นเจ้าสัวนะพี่เนาะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่นะรายการที่ 3ด้านหลังนะพี่นะ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ 4 รายการที่ 4 นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะพี่นะรายการที่ 4 เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยห่วงเชื่อมนะพี่ นี่นะครับ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ 5 รายการที่ 5 นะพี่นะ รายการที่ 5 นะพี่ เหรียญหลวงพ่อคงนะพี่เนาะ นี่นะครับ ด้านหลังนะพี่ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่ 6 รายการที่ 6 เป็นแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะโต้งบุญเติม ด้านหลังนะครับ เรามาชมกันต่อไปเนาะพี่เนาะรายการที่7รายการที่7นะพี่นะเป็นเหรียญนะฮะพี่นะหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะหลวงพ่อคงนะพี่นะหลวงพ่อสุดนะพี่นะ รุ่นไตรภาคีนะพี่นะ นี่นะครับ ยันครบเลยนะครับของแต่ละหลวงพ่อนะพี่นะ รายการที่7เรามาชมกันต่อไปรายการที่8นะพี่เนาะรายการที่8เอาเป็น มเหสวนเนาะพี่เนาะ รายการที่8เป็นพระมเหสวนนะครับพี่นะ ด้านหลังนะครับพี่ เรามาชมกันต่อไปรายการที่9รายการที่9เอาเป็นอะไรดี นี่นะพี่เนาะรายการที่9เป็นชินราชนะพี่นะคล้องคอนะพี่เนื้อผงนะครับพี่นะเอาไปให้เด็กคล้องได้เลยเนาะพี่เนาะหรือคนโตก็คล้องได้นะพี่นะสวยๆเลยนะพี่ นี่นะครับ รายการที่9เนาะพี่เนาะ สวยๆเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเลยรายการที่9เรามาชมกันต่อไปรายการที่10รายการที่10เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ วันนี้มีเลี่ยมสวยๆเยอะเลยเนาะพี่เนาะรายการที่10นะวันนี้ เรามาชมกันต่อไปรายการที่11ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่นะ นี่นะครับ ปิดตาพ่อแก้วนะพี่นะหลังแบบนะพี่นะ รายการที่11เรามาชมกันต่อไปรายการที่12รายการที่12นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะแม่ทัพนะพี่เนาะ เป็นเหรียญแม่ทัพนะพี่หลวงพ่อแดงนะพี่นะ นี่นะครับ รายการที่12ราคาเริ่มต้นเลยเนาะพี่เนาะราคาเริ่มต้นที่100 บาทเรามาชมกันต่อไปรายการที่13รายการที่13นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียนนะพี่นะไปพร้อมกล่องอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่นะครับ ไปพร้อมกล่องอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะพ่อท่านเขียนนะพี่ สวยนะครับพี่นะตรงปกแน่นอนนะพี่นะนี่นะครับ เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่ต่อไปรายการที่14นะพี่นะรายการที่14เอาเป็น ปิดตาเนาะพี่เนาะพระปิดตาพังพระกรานนะพี่นะ พระปิดตาพังพระการนะพี่นะ นี่นะครับพี่ รายการที่14 สวยมากนะพี่นะ เราไปชมกันต่อไปรายการที่15รายการที่15เป็นปู่โต๊ะเนาะพี่เนาะ ปิดตานะพี่นะ หลวงปู่โต๊ะนะพี่นะปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนาะ เนื้อสวยมากนะพี่นะ อ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่หลวงปู่โต๊ะเนาะพี่เนาะ วัด วังน้ำอะไรเนี่ยพี่ เนี่ยเนาะพี่เนาะไม่ใช่ปู่โต๊ะนะพี่นะรายการที่15นึกว่าเป็นปู่โต๊ะ เราไปชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่16นี่ เหรียญนะครับหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะนี่ เหรียญลงดำนะพี่สวยๆเลยหลังพัด รายการที่16นี่นะครับ เราไปชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่17รายการที่17เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะพี่นะ หลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะพี่เลี่ยมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ด้านหลังเนาะพี่เนาะรายการที่17เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่18รายการที่18เป็นนี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนาะพี่เนาะวัดสะพานสูงนะครับพี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ด้านหลังนะครับ รายการที่18เราไปชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่19รายการที่19นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงเนาะพี่ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อคงเนาะ ด้านหลังนะครับพี่นะ รายการที่19นะพี่ เห็นชัดๆสวยๆเลยเราไปชมกันต่อไปรายการที่ต่อไปรายการที่20รายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเหรียญหลวงพ่อมุมนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อมุมนะพี่นะ รายการที่20เรามาชมกันต่อไปรายการที่21รายการที่21นะพี่นะเป็นพระ สมเด็จใช่ไหมพี่ มีปลาทองอยู่ตรงนี้ด้วยเนาะพี่เนาะ นี่นะไม่ใช่ทองแท้นะพี่นะนี่แล้วก็ฝังตะกรุดไว้นะพี่นะ รายการที่21นะพี่นะ เรามาชมกันต่อไปนะครับพี่รายการที่22รายการที่22นะพี่นะเป็นนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อพัดนะพี่นะเหรียญระฆังหลวงพ่อพัด นะครับรายการที่22นะพี่นะ กล้องไม่โฟกัสนี่ เหรียญหลวงพ่อพัด เลี่ยมกรอบสวยมากนะพี่นะเราไปชมองค์ต่อไปรายการที่23รายการที่23นะพี่นะนี่ เป็นพระผงสุพรรณนะพี่นะนี่ ฝั่งเพชรฝั่งพลอยนะพี่เนาะนี่ข้างหลังเป็นพญาครุฑนะพี่นะรายการที่23เรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่24เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะพิมพ์ขี่ช้างเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ รายการที่24ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่25เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่25รายการที่25นะพี่นะเป็นเหรียญอาจารย์ชอบนะพี่นะเหรียญหลวงปู่ชอบนะพี่นะ <coughs> นี่นะครับรายการที่25เหรียญหลวงปู่ชอบนะพี่ด้านหลังนะครับ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่26กันเลย รายการที่26นะพี่นะเอาเป็น หลวงพ่อลุ่งเนาะพี่เนาะ <coughs> หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะพี่นะฮะนี่นะครับสวยๆเลยเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ หลวงพ่อลุ่งนะพี่นะด้านหลังนะพี่เนาะ ฟองน้ำมันแลบหน่อยหนึ่งเนาะพี่เนาะ ฟิต นะพี่นะใครซื้อไปก็แกะจัดเลี้ยงใหม่ได้เนาะพี่เนาะรายการที่26เราไปชมกันต่อไปรายการที่27รายการที่27นะพี่นะเป็นเหรียญนะพี่นะหลวงพ่อแซมนะพี่นะ <coughs> นี่นะครับเหรียญหลวง พ่อแซมนะพี่นะ ด้านหลังนะพี่ <coughs> รายการที่27 <coughs> เรามาชมองต่อไปรายการที่28เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปากน้ำนะพี่นะ พระสมเด็จพิมพ์ปากน้ำนะพี่นะ นะครับ ด้านหลังนะครับพี่รายการที่28เรามาชมกันองค์ต่อไปรายการที่29 <coughs> รายการที่29นะพี่นะนี่นะครับ รายการที่29เนาะพี่เนาะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะ รายการที่29นะพี่ องค์ละ100บาทอยู่นะพี่นะจะมีราคาแตกต่างไงน้องจะบอกอีกทีเนาะพี่เนาะเราไปชมองค์ต่อไปรายการที่ <coughs> 30รายการที่30นะพี่นะนี่ ข้างหลังเป็นหลวงพ่ออะไรเอ่ย เป็นปู่ทิม6รอบเนาะพี่เนาะใช่ไหม เป็นเหรียญปุถิม6รอบนะพี่นะ นี่นะครับ เป็นเหรียญปุถิม6รอบเล่มสวยๆอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะ แสงมันไม่ค่อยได้เลยเนาะพี่เนาะวันนี้ ปรับมุมใหม่นะพี่นะ <coughs> รายการที่30เราไปชมบ้างต่อไปนะพี่รายการที่31รายการที่31นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่แสงนะพี่นะ เหรียญปู่แสงรายการที่31เราไปชมบ้างต่อไปรายการที่32รายการที่32เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ นี่นะครับ รายการที่32มีอะไรมาให้ชมหลายๆอย่างเลยเนาะพี่เนาะวันนี้เนาะ ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยเนาะพี่เนาะ นี่ ปรับไฟแป๊บหนึ่งเนาะพี่เนาะนี่นะครับ สวยๆเนาะพี่เนาะนี่ รายการที่32นะพี่นะ เราไปชมกันต่อไปรายการที่33 <coughs> รายการที่33นะพี่นี่นะนี่สวยๆเลยนะพี่สมเด็จชุดนี้นะ ได้มาบ้านหลังนี้นะครับพี่ รายการที่33เรามาชมกันต่อไปนะพี่นะรายการที่34เอาเป็นอะไรดี นี่เนาะรายการที่34เหรียญหลวงพ่ออุ่นนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่ออุ่น รายการที่34นะครับ นี่ด้านหลังเนาะพี่เนาะ เหรียญหลวงพ่ออุ่นรายการที่34เราไปชมกันต่อไปรายการที่35รายการที่35เดี๋ยวน้องจัดพระแป๊บหนึ่งเนาะพี่เนาะอยู่ไกลเกิน รายการที่35นี่นะครับ เป็นพระกล่องนะพี่โอ้ยแกะยาก ท้าวเวสเนาะพี่เนาะเอาไปในราคา100 บาทเนาะพี่เนาะ ท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะ ใบพร้อมกล่องเลยนะพี่นะ นี่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะเป็น นี่นะครับเศรษฐีนะครับอุดมทรัพย์เนาะพี่เนาะรุ่นแรกเนาะพี่เนาะ ท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะ จังหวัดนครสวรรค์นะพี่เนาะ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะรายการที่35เราไปชมต่อไปรายการที่36นะพี่นะเป็นชูชกนะพี่นะนี่นะครับเรียกทรัพย์นะพี่ นะครับ ชูชกนะพี่ นี่นะด้านใน มีเงินนะพี่แล้วก็ทองแดงเนาะพี่เนาะ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะชูชกนะพี่รายการที่36นะครับ เป็นโชคลาภเนาะพี่เนาะนี่ รายการที่36เราไปชมกันต่อไปรายการที่37 <coughs> รายการที่37นะพี่นะ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่วัดดอนยายหอมนะพี่นะนี่ เหรียญหลวงพ่อเงินเนื้อเงินนะพี่นะวัดดอนยายหอมนะพี่นะด้านหลังนะพี่ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะไปพร้อมกล่องอย่างนี้แน่นอนนะพี่นะ ไม่มีผิดเพี้ยนเลยเนาะพี่เนาะนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินโอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ <coughs> รายการที่37นะพี่นะ เรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่38รายการที่38เอาเป็นอะไรดีเดี๋ยวน้องเอามาใกล้ๆก่อนเนาะพี่เนาะ วันนี้มีมาหลากหลายมากนะพี่เนาะ หลากหลายแบบหลากหลายแนวเลย รายการที่35นะพี่นะ เอาเป็นนี่ดีกว่าหลวงพ่อกลวย <coughs> เหรียญหลวงพ่อกลวยนะพี่นะวัดโคสิตารามนะพี่เนาะ นี่นะครับ เอ้ยกล้องไม่ซูม ไม่โฟกัส นี่นะพี่นะ องค์จริงจะสวยกว่านี้นะพี่เนาะอันนี้โดนแสงมันจ้าไปเนาะพี่เนาะ นี่นะครับรายการที่38ราคา100บาทอยู่เนาะ เรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่39รายการที่39นะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อจงนะพี่นะ <coughs> เหรียญพ่อจงนะพี่เหรียญกระไหลเลี่ยมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ หลวงพ่อจงนะครับพี่หน้าทางนอกเนาะพี่เนาะ ลงยาสวยๆเลยนะพี่นะ รายการที่39เรามาชมองค์ต่อไปนะพี่นะรายการที่40รายการที่40เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่นะ ขออภัยด้วยนะพี่ในบางองค์ถ้าไม่ชัดเนาะพี่เนาะ บางทีมุมกล้องมันไม่ได้เนาะพี่เนาะโดนแสงเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะพี่เนาะ รายการที่40นะพี่นะ เรามาชมองค์ต่อไปรายการที่41 <coughs> รายการที่41เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่นะพิมพ์พุทธซ้อนเนาะพี่เนาะนี่ครับ หลังเจดีนะพี่นะสวยๆเลยนะพี่นะ เลี่ยมกรอบงานให้สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ แค่ค่ากรอบก็แพงแล้วเนาะพี่เนาะ นี่นะครับ นี่นะครับตื่นเช้ามาก็อัดให้พี่ชมกันเลยเนาะพี่เนาะห่างหายไป 2-3 วันเนาะพี่เนาะพอดีไม่มีเวลาว่างนะพี่ติดงานนะพี่นะ ช่วงนี้งานผมเลิกดึกเนาะ เลยไม่มีเวลาว่างให้พี่ๆรับชมกัน นี่นะครับรายการที่42นะพี่นะ ลายอ้าวเดี๋ยว เอาองค์นี้ไปก่อนก็ได้พี่เนาะ รายการที่42นะพี่เนาะ อันนี้มันเป็นราคา200บาทเนาะพี่เนาะรายการที่42เนาะพี่ นี่นะครับ ราคา200บาทนะพี่เนาะรายการที่42นะพี่เนาะ ข้ามรายการมารายการหนึ่งเนาะพี่เนาะ รายการที่42นะพี่นะ200บาทเนาะพี่เนาะเดี๋ยวน้องจดไว้เนาะพี่เนาะรายการที่43นะพี่นะนี่นะครับ รายการที่43นะพี่นะราคา100บาทนะพี่นะ <coughs> นี่นะเป็นพระกริ่งนะพี่เนาะ ด้านหลังนะครับพี่ รายการที่43นะพี่ราคา100บาทรายการที่42 200บาทเนาะพี่เนาะ ข้ามมารายการหนึ่งเรามาชมต่อไปรายการที่44นะพี่นะอันนี้องค์ใหญ่เนาะพี่เนาะนี่นะครับ ราคา200บาทนะพี่นะนี่ อันนี้น้องไม่ทราบเนาะว่าเป็นพระอะไร รายการที่44เนาะ เรามาชมต่อไปรายการที่45นะพี่นะอันนี้เป็นเนื้ออย่างนี้เนาะพี่เนาะนี่นะครับสวยๆเลยนะพี่นะรายการที่45นี่เขาเรียกเนื้ออะไรน้องไม่ทราบเนาะพี่เนาะเหมือนเป็นเนื้อหินเนื้ออะไรเนี่ยแหละเนื้อแร่เนาะพี่เนาะ แร่อะไรสักอย่างนะพี่เนาะ นี่นะครับ รายการที่45นะพี่นะราคา200บาทแล้วเนาะพี่เนาะเป็นราคาแตกต่างแล้วนะครับพี่นะ เป็นราคาแตกต่างแล้วนะพี่นะต่อไปเป็นราคา200บาทหมดแล้วเนาะ รายการที่45ผ่านไปเราชมมองต่อไปรายการที่46รายการที่46เป็นพระกุฮอดนะพี่นะ นี่นะครับเป็นพระกุฮอดนะพี่นะ สวยๆเลยนะพี่นะ กุฮอดรายการที่46ราคา200บาท เราไปชมมองต่อไปนะครับพี่นะรายการที่47รายการที่47นะพี่นะนี่นะครับเป็นเลี่ยมหนักตึงเลยนะพี่หนักมากนะพี่นะเลี่ยมโบราณอย่างนี้เนาะพี่เนาะ เลี่ยมเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่ เป็นเลี่ยมโบราณนะพี่นะ รายการที่47นะพี่นะ ใครชอบเอาไปได้เลยหนักมากนะพี่นะพระองค์นี้ หรือว่ากรอบก็ไม่รู้เนาะพี่เนาะหนักกรอบเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะหนักกรอบเรามาชมต่อไปรายการที่48อ๋อพี่หนักกรอบจริงๆด้วยพี่นี่นะครับมี2องค์นะพี่นะ รายการที่48นะพระสมเด็จนะพี่นะหนักกรอบนะพี่นะกรอบหนักมากนะพี่นะ นี่นะครับสวยๆเลยข้างหลังเป็น มังกรนะพี่นะหลังมังกรนะพี่ รายการที่48นะพี่งานเลี่ยมนะพี่นะตันตึบเลยนะพี่นะงานเลี่ยมงานตันนะพี่นะไม่โป่งเนาะหนักมาก เราไปชมองต่อไปรายการที่49รายการที่49นะพี่นะเป็นพระ รอดนะพี่นะ2องค์นะพี่นะ200 บาทเนาะพี่เนาะ <coughs> เดี๋ยวให้ดูทีละองค์นี่นะพี่นะสวยๆเลยนะพี่ สวยมากนะพี่นะ รายการที่49นะพี่นะเราไปชมองต่อไปรายการที่50เป็นพ่อเดิมนะพี่นะ นี่นะครับเจ้าของเก่าเขาเลี่ยมมาไว้อย่างนี้เนาะพี่เนาะ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะพี่นะรูปหล่อนะพี่นะ สวยนะพี่นะนี่นะครับ น้องพยายามแบบหลบมุมแสงให้พี่เนาะ จะได้เห็นเนื้อกันชัดๆเนาะพี่เนาะรายการที่50เราไปชมต่อไปรายการที่51นะพี่นะมีคู่นี้ รายการที่51นะพี่นะเป็นนี่นะครับ ฐานตั้งหน้ารถหรือตั้งบูชาเนาะพี่เนาะประมาณกี่นิ้วนะเดี๋ยวผมเช็คให้เนาะ นิ้ว ประมาณนิ้ว2นะพี่นะ นิ้ว2เนาะพี่เนาะ นี่นะครับ หลวงปู่ศุข เนื้อสำริดเงินนะครับพี่นะ นี่นะครับ เป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่นะหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่นะ ใครชอบเอาไปได้เลยเนาะพี่เนาะเนื้อสำริดเงินนะพี่นะ รายการที่51เรามาชมองต่อไปนะพี่นะรายการที่52นะพี่นะนี่นะครับ รายการที่52นะพี่นะเนื้อสำริดเงินเหมือนกันนะพี่นะ นี่นะครับ ใครชอบเอาไปได้เลยนะพี่นะตั้ง ตู้ตั้งโต๊ะได้เลยนะพี่นะหน้าตักเท่าเดิมนะพี่เนาะ นี่นะครับ หน้าตักจะวัดยังไงวัดอย่างนี้ป่ะพี่ นิ้ว2เนาะพี่เนาะเท่ากันเนาะพี่เนาะหรือนิ้วครึ่งเนี่ยแหละเนาะพี่เนาะ รายการที่52น้องก็ไล่ครบหมดทุกรายการแล้วนะพี่ๆท่านใดชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนโทรมาทักมาได้เลยนะพี่นะช่องทางนี้เลยเนาะพี่เนาะ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะพี่ย้ำอีกทีนะพี่นะ 0633157252 ครับหรือแอดไลน์น้องมาก็ได้นะพี่นะ สำหรับวันนี้นะพี่นะใน EP ที่73น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่นะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะพี่นะ สำหรับวันนี้น้องก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ